เพราะฉะนั้นมนุษย์ที่มาโอหังบอกว่าที่ทำทุกอย่างได้เนี่ยด้วยด้วยความสามารถของตัวเองอย่ามาพูดเลยหัวใจนี่ถ้ามันตันสักเส้นหนึ่งก็ไปแล้วก็ความสามารถอะไรถ้าเป็นความสามารถตัวเองก็ต่อให้ได้เลยที่มันตันน่ะถึงเวลามันจะหยุดเต้นสักสี่เส้นมันมันหยุดเลยมันหยุดเต้นเลยเอาให้มันฟื้นให้ได้ปั๊มกันอยู่นั่นไม่ฟื้นสักทีถูกไหมปั๊มกับตัวเองไม่ได้ปั๊มเลยเพราะไอ้คนถูกปั๊มนอนนิ่งอยู่ นึกถึงร่างกายเราทั้งหมดนี่ที่มันยังฟังก์ชันที่มันยังปฏิบัติหน้าที่ทำได้ได้ได้ปกตินี่ไม่ใช่ความเมตตาเหรอไม่ใช่ความเมตตาเหรอหัวใจที่เต้นได้ปกติตาที่ยังมองเห็นได้ปกตินะครับกินน้ำเข้าไปเนี่ยไม่ถึงชั่วโมงก็ต้องไปเข้าห้องน้ำครับถูกไหมถ้ากินอย่างเดียวไม่ออกนี่ก็มีปัญหาแล้วไตใช่ไหมนั่นแหละมือยังขยับได้สิบนิ้วเท้ายังเดินได้หัวใจยังเต้นปกติปอดตับไตซะโอ้ไม่รู้อีกเท่าไหร่เส้นเลือดในสมองยังไม่มีตีบสักเส้นยังไม่มีตันสักเส้นหนึ่งยังไม่เป็นสโตรกยังไม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตโอ้โหแต่ละวันเนี่ยคิดดูนี่ความเมตตาหมดเลยนะความเมตตาหมดเลยนะอย่าลืมนะครับเวลานึกถึงอย่างเนี้ยมีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งผมเคยโพสต์หน้าเฟซไปแล้วนักฟิสิกส์ชาวอิสราเอลเป็นนักชีววิทยาโมเลกุลชาวอิสราเอลจีรันสโตสโตเดอร์สโคเดอร์จีรันเอลสโคเดอร์เป็นนักฟิสิกส์ชาวอิสราเอลนักชีวโมเลกุลเขาบอกว่าเอาง่ายๆเลยว่าในทุกวินาทีเลยนะในร่างกายเราเนี่ยนะมีมีเซลล์ที่ที่สร้างโปรตีนโมเลกุลขึ้นมาใหม่เนี่ย สองพัน ตัวขอย้ำว่าทุกๆนาทุกๆวินาทีโปรตีนโมเลกุล สองพัน ตัวและมันจะเกิดขึ้นกับทุกเซลล์เซลล์ในร่างกายเรามีเป็นล้านล้าน trillion อะ trillion ล้านล้านเซลล์อะคิดดูนะล้านล้านเซลล์ต่อมนุษย์หนึ่งคนแล้วมนุษย์บนโลกมีเท่าไหร่สัตว์มีเท่าไหร่สิ่งมีชีวิตมีเท่าไหร่นี่ก็ต้องกล่าวว่าอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺทรงยิ่งใหญ่มากคุมทุกสิ่งทุกอย่างสรรพสิ่งทั้งหมดภายในวินาทีเดียวคุมเกลี้ยงหมดเลยด้วยความรอบรู้ของพระองค์คิดดูนะทุกเซลล์ในร่างกายมนุษย์เราเนี่ยเราต้องรู้ก่อนมีเซลล์ล้านล้านไอ้คำว่าล้านล้านภาษาอังกฤษจะใช้ว่า trillion นะแสนล้านและก็ล้านล้านนี่แหละล้านล้านเซลล์และในเซลล์เดียวนี่มีโปรตีนโมเลกุล สองพัน ตัวถูกสร้างขึ้นทุกวินาทีก็คิดดูกันแล้วเราจินตนาการไม่ออกเลยอัลลอฮ์คุมมนุษย์แบบยันไหนยันนั่นเลยเพราะฉะนั้นมนุษย์ที่มาโอหังบอกว่าที่ทำมาที่ทำทุกอย่างได้เนี่ยด้วยด้วยความสามารถของตัวเองอย่ามาพูดเลยเส้นเลือดในสมองตีบสักเส้นหนึ่งก็ไปแล้วความสามารถอะไรหัวใจนี่ถ้ามันตันสักเส้นหนึ่งก็ไปแล้วก็ความสามารถอะไรถ้าเป็นความสามารถตัวเองก็ต่อให้ได้เลยที่มันตันน่ะใช่ไหมล่ะถึงเวลามันจะหยุดเต้นสักสี่เส้นมันมันหยุดเลยมันหยุดเต้นเลยเอาให้มันฟื้นให้ได้ปั๊มกันอยู่นั่นไม่ฟื้นสักทีถูกไหมปั๊มกับตัวเองไม่ได้ปั๊มเลยเพราะไอ้คนถูกปั๊มนอนนิ่งอยู่คนอื่นต้องปั๊มให้ถูกปะล่ะเพราะฉะนั้นเวลาพิสูจน์พระเจ้าเนี่ยนะครับเราพูดสำหรับผมผมจะไม่ไม่ยากเย็นอะไรมากผมจะบอกว่าถ้าคุณเชื่อว่าอิฐหินปูนทรายเหล็กเนี่ยสามารถรวมตัวกันและสร้างเป็นบ้านได้คุณก็เชื่อไปผมไม่เชื่อถ้าคุณเชื่อแบบนี้คุณคุณก็คุณก็เชื่อไปผมไม่ขอเชื่อแบบนี้หรอกนะครับเอาของง่ายๆไม่ต้องไปซับซ้อนไปหาออกไปจักรวาลหรอกเอาอิฐหินปูนทรายเหล็กเนี่ยถ้าคุณเชื่อว่ามันรวมตัวสร้างเป็นบ้านกันเองอย่างดีเลยนะบ้านอย่างเจ๋วเลยคุณเชื่อว่ามันออกแบบตัวมันเองรวมตัวกันเองออกแบบเป็นบ้านเองโดยที่มันไม่มีใครเป็นผู้ออกแบบว่าคุณเชื่อแบบนี้ได้คุณก็เชื่อไปคุยกับผมไม่รู้เรื่องแล้วงั้นคนละภาษาเลยครับยิ่งกว่าเอเลี่ยนดินะครับคุยไม่รู้เรื่องแล้วถ้าคุณเชื่อว่าอิฐถ้าคุณบอกคุณไม่เชื่อว่าอิฐหินปูนทรายเหล็กรวมตัวกันเป็นบ้านได้นะคุณไม่เชื่อเป็นไปไม่ได้เซลล์เนี่ยยิ่งกว่านี้ล้านเท่าคุณเชื่อไปได้ไงมันเกิดเองได้แค่นี้จบ